ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน การทำบุญการเข้าวัดเข้าวา เป็นสิ่งที่หลายคนได้พึงปฏิบัติกันมาเป็นเวลาเนิ่นนาน และในทุกครั้งที่เราได้มีการทำบุญเข้าวัดเข้าวานั้น สิ่งที่หลายคนมักจะทำต่อนั้น คือในเรื่องของการขอพร และที่ขอส่วนใหญ่แล้ว มักจะขอพรอธิษฐานให้รวย ให้งานดี สุขภาพแข็งแรง ความรักดี งานได้เลื่อนตำแหน่ง ครอบครัวสุขสมหวัง และอื่นๆอีกมากมาย แต่สำหรับในความเป็นจริงแล้ว ได้มีคำอธิษฐานที่ง่ายๆ สั้นๆ แบบครบวงจร และมีประโยชน์ครบถ้วนมากกว่านั้น หลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านได้สอนในเรื่องนี้ ว่าสำหรับพิธีการทำบุญและการอธิษฐานนั้น ให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ คำว่าความดีจะครอบคลุมไปทั้งหมด ทั้งในเรื่องของความร่ำรวย สุขภาพดี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีคนรักคนเอ็นดู คนเมตตา มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอด จะไม่มีเรื่องที่ไม่ดี ส่วนคำว่าไม่มีความทุกข์นั้นก็หมายถึงว่าการตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปหมดทุกอย่าง ไม่ให้มีความทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีปัญหาต่างๆที่จะเข้ามา ทำให้ตัวเราเป็นทุกข์ และสิ่งที่สำคัญก็คือ การได้พบเจอแต่ความดีนั้น มีคุณค่าตรงที่ว่า ถึงแม้ว่าตัวเราเองจะฐานะจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าหากว่าไม่มีความดี เงินนั้นก็อาจจะนำไปใช้ในด้านที่ไม่ดี สุดท้ายจะทำให้ตัวเราไม่ดีตามไปด้วยและถึงแม้ว่าจะมียศมีตำแหน่งที่สูง แต่ถ้าไม่มีความดี ก็อาจจะเอาตำแหน่งที่ตัวเองมีนั้นไปรังแกคนอื่น สุดท้ายจะทำให้เราไม่ดีตามไปด้วย หรือแม้แต่จะมีคนรักที่ดี มีคนเมตตาอยู่รอบข้าง มีคนคอยช่วยเหลือ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ไม่ดี เป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนอื่น สุดท้ายจะทำให้ตัวเราไม่ดีตามไปด้วยในการขอพรนั้น การขอให้พบแต่ความดี จึงเป็นพรที่สำคัญที่สุด ที่ทุกคนควรจะจำเอาไว้ และผู้ที่จะพบความดีได้ จะต้องมีปัญญาพอ ที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด เมื่อตัวเราเองมีปัญญา แม้จะเกิดมายากจน ก็สามารถใช้ปัญญาของตัวเราเอง สร้างเนื้อสร้างตัว จนร่ำรวยได้ แม้ต้องเกิดมาต่ำต้อย ไม่มีเงินทอง ไม่มีโชคยังไงเขาก็ใช้ปัญญาทำงาน มีตำแหน่งใหญ่โตได้อย่างไม่ยาก หรือแม้แต่ว่าเกิดมาจะไม่มีใครรัก ไม่มีคนรอบข้าง แต่ถ้าหากมีปัญญารู้จักพูดจา ก็จะกลายเป็นที่รักของคนรอบข้าง ของคนรอบตัวได้ จะมีคนรักมีคนเอ็นดู ฉะนั้นเวลาทำบุญครั้งใดก็ให้อธิษฐานง่ายๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ หลายคนชอบทำบุญทำทานมาปรึกษาหลวงตาม้าว่าจะปล่อยอะไรดี เป็นคนชอบปล่อยสัตว์ทำบุญ หลวงตาม้าท่านมีคำตอบดีๆ ปล่อยนกเป็นหมื่น ปล่อยปลาเป็นแสน ไม่ได้อานิสงส์เท่าปล่อยวางและให้อภัย หลวงตาบอกว่าการปล่อยสัตว์ทำบุญเป็นเรื่องดี มีเมตตา แต่เรื่องของการทำทานเป็นการทำบุญในเบื้องต้น เหมาะสำหรับคนที่เริ่มที่จะเริ่มทำบุญถือศีล แต่จิตใจยังไม่หนักแน่น เลยใช้กำลังทรัพย์ในการทำบุญทำทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ บางคนก็ทำเพราะสงสาร บางคนก็ทำเพราะว่าต้องการบุญ สุดแล้วแต่บุคคลพิจารณาตามเจตจำนง หลวงตามีกรณีศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยสัตว์ทำบุญ ทำบุญแล้วได้บาป ครั้งหนึ่งหลวงตาม้าและคณะเดินทางไปแถวพิจิตรไปสวดมนต์ที่วัดแห่งหนึ่ง อยู่ติดริมแม่น้ำ ลูกศิษย์หลายคนปรารถนาดี ไปซื้อลูกปลาจำนวนมาก อยากให้หลวงตาปล่อย หลวงตาแค่โมทนาบุญ และลูกศิษย์ก็นำลงไปปล่อยในแม่น้ำที่อยู่หน้าวัด พอปล่อยลูกปลานับร้อยตัวลงไป ปรากฏว่ามีปลาตัวใหญ่จำนวนมากมาย ขึ้นมากินจนหมดต่อหน้าต่อตา ทำให้หลายคนที่กำลังปล่อยลูกปลา จิตตกสลดใจ หลายคนบอกว่าทำบุญอาหารปลาเล็กให้ปลาใหญ่ หลวงตาบอกว่าทำบุญทำทานเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องพิจารณาถึงประโยชน์ที่เกิดและได้รับ กรณีนี้อย่าไปคิดอะไรมาก อะไรที่ทำไปแล้วให้คิดแต่สิ่งที่เป็นกุศล บางคนนำปลาบางประเภท เช่นปลาดุกไปปล่อย โดยไม่รู้ว่าปลาเหล่านี้เป็นปลานักล่า มีผลต่อระบบนิเวศ เมื่อปล่อยไปก็ไปฆ่ากินลูกปลาสัตว์เล็กสัตว์น้อย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าคิด เพราะคนมักจะคิดแค่ปล่อยชีวิตสัตว์ แต่ไม่คิดว่าทุกอย่างมีระบบนิเวศตามธรรมชาติ หากเราไม่มีความรู้และนำสัตว์บางประเภทไปปล่อย เท่ากับว่าทำบุญแล้วได้บาป บุญนั้นมีมากมายหลายประเภท บุญที่ดีที่สุดคือบุญที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเราเองให้ดียิ่งขึ้น เพราะพฤติกรรมของตัวเรานั้นก่อให้เกิดวิบากกรรมต่างๆ ตามมามากมาย สิ่งต่างๆเหล่านี้มีผลต่อตัวเองและสังคม การที่เราทำบุญทำทานเพื่อเป็นพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในที่นี้สำคัญที่สุดคือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเราเองให้ดียิ่งขึ้น เพราะสิ่งนี้จะเป็นเหตุปัจจัยในเรื่องวิบากกรรมของตัวเราเอง การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของตัวเรา สิ่งที่สำคัญมาจากจิตใจของตัวเรา ถ้าเรามีจิตใจที่พัฒนาขึ้น พฤติกรรมของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สังเกตได้จากพฤติกรรมของตัวเราเอง ทางด้านกาย วาจา และใจ ดูจากพฤติกรรมที่แสดงออก และความอยากที่มีในตัวตน อานิสงส์ของการปล่อยปลา หรือปล่อยสัตว์นั้นจึงน้อยมากเมื่อเทียบกับการปล่อยวางและให้อภัย เพราะสิ่งนี้เป็นการชนะใจตนเอง ถ้าถามหลวงตาว่าปล่อยอะไรดีที่สุด หลวงตาก็จะบอกว่าปล่อยวางและรู้จักให้อภัย เข้าใจสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่มีเมตตา และพัฒนาเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดียิ่งขึ้น พูดง่ายๆ คือปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ด้วยการเปลี่ยนแปลง ทางกาย วาจา ใจ น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุ สำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้ นำมาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ